ครับสวัสดีครับเรามาดูตัวอย่างนี้กัน สำหรับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับอัตราเร็วเสียงและก็การสะท้อนของคลื่นเสียง นี้โจทย์เขาบอกว่า เมื่อเรายิงปืนระหว่างหน้าผาสองด้านปรากฏว่าได้ยินเสียงสะท้อนสองครั้ง แล้วครู วาดรูปไปแล้วก็ เขียนเป็นภาพไปแล้วก็อธิบายโจทย์ไปแล้วกัน เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีและ สองจุดสาม วินาทีตามลำดับนั่นหมายความว่าถ้ามี คนคนหนึ่ง ยืนตรงนี้แล้วก็ยิงปืนขึ้นไปนะยิง ยิงปืนขึ้นไป เสียงก็ดังปังอะไรแบบนี้เสียงเนี่ยเดินทางจาก จากคนเนี่ยก็เดินทางออกไปเดินทางไปทุกที่ทุกทางนะแต่วิธีที่เราเราคำนวณเนี่ยก็คือเดินทาง อ่า ออกไปพร้อมกันนะ จาก ตัวปืนเนี่ยไปแล้วก็ชนหน้าผาแล้วก็สะท้อนกลับอ่ามา ที่เดิม ตรงเนี้ยก็ใช้เวลาไปครูสมมติว่าเป็น ที หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดห้า วินาที ขณะเดียวกัน เสียงก็เดินทางออกจากตัวปืนเนี่ย ก็ไปชนหน้าผาแล้วก็สะท้อนกลับ สะท้อนกลับ ก็สมมติว่าใช้เวลาไปและกลับเนี่ยก็ใช้เวลา ที สอง เท่ากับ สองจุดสาม วินาที ทีนี้ก็บอกว่า จงหาว่าระยะระหว่างหน้าผาทั้งสองเป็นกี่เมตร เมื่ออุณหภูมิของอากาศขณะนั้นเป็น สามสิบห้า องศาเซลเซียส และก็กำหนดให้เสียงที่ อุณหภูมิศูนย์องศาเนี่ย เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด เมตรต่อวินาที มาอธิบายประโยคนี้ก่อน ตรงนี้โจทย์บอกอุณหภูมิมาให้ สำหรับเรื่องของอัตราเร็วเสียงเนี่ยเท่าเท่ากับบอกอัตราเร็วเสียงมาแล้ว แล้วก็ จากสมการ v เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก t v ตัวเนี้ยก็คืออ่าขอโทษไอ้สามสามหนึ่งเนี่ยก็คือเลขตัวเดียวกันเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเขากำหนดมาเป็นเลขอื่นตรงนี้ต้องเปลี่ยนตามนั้นอย่างเช่นเขาบอกว่าสามร้อย สามสิบห้า ตรงนี้ก็ต้องใช้สามร้อยสามสิบห้าด้วย ตามนั้นนะ ก็ มาดูกันคราวนี้ ครูก็สมมุติว่า จาก คนยิงปืนเนี่ย ไปถึงหน้าผาเนี่ย ห่างกันเป็นระยะ ดี หนึ่ง ในขณะเดียวกันฝั่งนี้เราก็ให้ห่างกันเป็นระยะ ดี สอง ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามนะโจทย์ถาม ครูเอาโจทย์ถามขึ้นก่อนเลยแล้วกัน ข้อนี้ โจทย์ถาม โจทย์ถามก็คือ ดี หนึ่ง ครูเรียกว่า D แล้วกัน D ที่ เกิดจาก ดี หนึ่ง บวกกับ ดี สอง เนี่ยว่ามีค่าเท่าไหร่ เอาละคราวนี้เราก็มาหาทีละตัว ดี หนึ่ง เนี่ย ดี หนึ่ง เอ่อเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเราจากตรงนี้ก่อนดีกว่า จากสมการของอัตราเร็วอะไรก็ได้ทั่วๆไปนะอนุภาคเคลื่อนที่เสียงเคลื่อนที่คลื่นเคลื่อนที่ได้หมด S เท่ากับ วี ที คราวนี้ S เนี่ยเสียงเดินทางไป ดี หนึ่ง แล้วก็เดินทาง ชนหน้าผาแล้วก็เดินทางกลับเป็น ดี หนึ่ง ตรงเนี้ย ก็จะเป็นสองเท่าของ ดี หนึ่ง ก็ไป ดี หนึ่ง กลับ ดี หนึ่ง ก็เป็น สอง ดี หนึ่ง ครูก็ให้เป็น เอส หนึ่ง V เนี่ยใช้ด้วยกันนะ V ใช้ด้วยกันเพราะเป็นความเร็วเดียวกันก็ ที หนึ่ง ตรงเนี้ยก็เป็น สอง ดี หนึ่ง เท่ากับ V หนึ่ง อ่า V ที หนึ่ง แล้วกันโอเค V คูณด้วย ที หนึ่ง ก็จะได้ว่า ดี หนึ่ง เท่ากับ V คูณกับ ที หนึ่ง ส่วนสองครูสมมุติว่าตรงเนี้ยให้เป็นสมการที่หนึ่งนะให้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้ก็จะให้เป็นสมการที่สอง เราจะรวบ ทั้งหมดเนี่ยลงไปในสมการเดียวกันและแทนค่าทีเดียวเลยซึ่งอันนี้มันจะง่ายกว่า เอ่อ นิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาหาอัตราเร็วเสียงเอาตรงนี้ก่อนในทำนองเดียวกันเนี่ยเมื่อเราได้สมการที่ อ่า ดี หนึ่ง เท่ากับ วี ที หนึ่ง ส่วนสองเนี่ยในทำนองเดียวกัน ดี สอง ก็คือคิดซีกด้านขวามือของของผู้ยิงปืนนะนะ ดี สอง เท่ากับ อ่า V ก็ฝั่งนี้ก็เป็น ที สอง หารด้วย อ่าสองเหมือนเดิมเพราะสองก็คือไปกลับอันนี้ก็จะเป็นสมการที่สาม เราก็เอาไอ้สองกับสามเนี่ยแทนลงไปในหนึ่งนะแทน สมการที่สองและสาม ลงในหนึ่ง พอแทนลงไปในสมการที่หนึ่งปุ๊บหน้าตาก็จะได้แบบนี้นะ จะได้ เอ่อ d ตรงไหนที่เป็น ดี หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนหน้าตาเงี้ย v ที หนึ่ง ส่วนสอง บวกกับ อ่า ดี สอง ก็เป็น v ที สอง ส่วนสอง ให้มันง่ายกว่านั้นอีกเราดึงตัวร่วมออกเลยนะครับเราดึงตัวร่วมออก ก็จะได้ว่า v ส่วนสองเนี่ยเนี่ยมันมี v ส่วนสองอยู่ทั้งสองเทอม ก็เหลือ ที หนึ่ง บวกกับ ที สอง เห็นไหม ง่ายมากเลยหน้าหน้าตาของสมการสุดท้าย ทีนี้ถามว่าเขาให้อัตราเร็วเสียงมาไหม พอดีโจทย์ไม่ได้ให้มาแต่เขาให้อุณหภูมิมาเราก็เลยต้อง เปลี่ยนสมการ v เนี่ยให้เป็น สาม สาม หนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก t แล้วก็ หารด้วยสองนี่คือ ข้างบนเหนือเส้นขั้นเศษส่วนนี่คือตัวตัว v นะอันนี้ก็เป็น ที หนึ่ง บวกกับ ที สอง เอาละคราวนี้ ครูก็แทนค่า โอเคก็จะได้ว่า d เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดหก คูณกับอุณหภูมิของเราเมื่อกี้อุณหภูมิของเราเท่ากับ สามสิบห้า องศาเซลเซียส หน่วยตรงนี้ออกมาเป็นเมตรต่อวินาทีนะ นักเรียนครับ ในลักษณะอย่างนี้นักเรียนต้อง อ่าตรงเนี้ยนักเรียนต้องคูณก่อนที่จะบวกนะเพราะว่ามันมีลำดับของการ อ่าการคิดอยู่ เขาเรียกอ่าออเดอร์ของ operator อ่ะ ในการกระทำเนี่ยมันจะทำเครื่องหมายคูณกับหารก่อนที่จะบวกนะ ตรงนี้ ที หนึ่ง กับ ที สอง เอ่อ อันนี้คือเวลานะระวังหลงตรงนี้ครับระวังหลง อันนี้กูกลัวมากเลยอ่าสองตัวเนี้ย อ่าครูขอใช้เป็นตัว t dash ไปดีกว่านะมันจะได้ไม่สับสนกัน ก็คือ ตัวเนี้ยมันเป็นอุณหภูมิแต่ตัวเนี้ยมันเป็นเวลาอันนี้ต้องระวังระวังมากๆด้วย ตัวนี้ก็แทนด้วย หนึ่งจุดห้า วินาทีบวกกับ สองจุดสาม วินาที โอเคตรงนี้เราก็คิดเลขวงเล็บข้างหน้า วงเล็บข้างหน้าเนี่ย จะได้ว่า อ่าเอา ศูนย์จุดหก คูณ สาม ศูนย์จุดหก คูณ สามสิบห้า นะตรงนี้ได้ ยี่สิบเอ็ด ก็บวกด้วย สามร้อยสามสิบเอ็ด อ๋อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้ครูกำลังจิ้มเครื่องคิดเลขอยู่ เอ่อ ศูนย์จุดหก คูณกับ สามสิบห้า ก็ได้ ยี่สิบเอ็ด นะแล้วก็ไปบวกกับ สามสามหนึ่ง ข้างหน้าเนี่ยตรงนี้มันได้ สามร้อยห้าสิบสอง นะ ส่วนสอง อ๋อหน่วยหน่วยหน่วย แป๊บหนึ่งนะ หน่วยตรงนี้ก็จะเป็น เมตรต่อวินาที แล้วก็ตรงนี้คูณอ่าบวกกันบวกกัน ได้ สามจุดแปด หน่วยก็เป็นวินาที ตรงนี้ก็จะได้ ง่ายๆเลยนะเอาสามร้อยห้าสิบสองคูณ สามจุดแปด หารด้วยสอง ตรงนี้ก็จะได้ หกร้อยหกสิบแปดจุดแปด เมตร โอเค ก็ลองก็ลองไปทำดูนะครับนักเรียนลองไปทำดู นะแล้ว ถ้านักเรียนงง นักเรียนจะหามาทีละตัวก็ได้แต่มันวิธีการมันก็จะยืดยาวยืดยาวกว่านิดหน่อย ก็คือหา ดี หนึ่ง มา เนี่ย หา ดี หนึ่ง มาตรงเนี้ย แทนค่าเข้าไป ได้ได้ ดี หนึ่ง มากี่เมตรมาตรงนี้อีกพอเป็น ดี สอง ก็ สมการนี้ได้ ดี สอง มากี่เมตรแล้วก็ค่อยมาบวกกันก็ได้แต่อย่าลืมว่านักเรียนต้องหาอัตราเร็วมาก่อนนะ ครับโอเคครับสำหรับตัวอย่างนี้ครูก็ขอจบ ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ